สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะ อืม ซึ่งคราวนี้ผมว่าจะมาเล่นแบบ Evade นะ ซึ่งเป็นแบบที่ผมเล่นมานานแล้วแหละ แต่ว่าไม่ค่อยได้อัดคลิปเพราะว่าขี้เกียจ นั่นแหละประเด็นที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิป แล้วก็ช่วงนี้ ติดสอบนะ ก็เลยต้อง ลงคลิปช้าหน่อย ไม่สิเลยลงคลิปช้าหน่อย ซึ่งเอาจริงนะผมก็ไม่ควรพูดมากขนาดนี้หรอก แต่ตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วผมจะพยายามกลับมาลงคลิปให้ได้เร็วเหมือนเดิมนะ ไปดูคลิปกันไปดูกันเลย โอเค โอ้โห ผมเอาจริงนะผมไม่ควรเอา night vision มานะ เพราะว่า บางทีเนี่ยถ้าคุณเปิดแสงไม่เต็มมันจะมืดมากอะนะ มันก็เลยอาจจะทำให้ทุกคนนั้นมองไม่เห็นนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในแต่ละฉากที่ผมจะพยายามไม่เปิด night vision นะ โอเค ถึงแม้รอบแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดี ถึงแม้จะไม่เจอบอทอะไรก็เถอะ ตอนนี้ก็ต้องเดินไปเรื่อยๆนะ และเดี๋ยวผมจะมาโชว์ทักษะการกระโดดของผมให้ดูนะ เนี่ยดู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 โคตรตึงอ่ะ เดี๋ยวมันกระโดดไม่ได้ไม่ใช่หรอตาเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก เป็นทักษะของผมโดยเฉพาะนะที่แบบทุกคนจะไม่ทำได้ จะทำไม่ได้อย่างแน่นอน แต่มันกระโดดด้วยความเร็วสูงเอาตกชิบหายละอืม ตายไหมเนี่ยเอ้ยเฮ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 ้ย ตาย เฮลมีช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยมันตามมาแล้วไอ้ปูเปรตนั่นน่ะไอ้ไอ้ผีปูปีศาจอะ ไปเห็นไหมเดี๋ยวเพื่อนเองไปกินมันเยอะอะมันแค้นเลยเนี่ยมันเลยรวมรวมตัวยานปูที่ตายไปแล้วไม่ดิกุ้งที่ตายไปแล้วมาฆ่าคนเนี่ย โชว์กระโดดรอบสอง คราวนี้ผมไม่ตกแน่นอนครับเพราะว่าผมตกไปแล้วรอบนึงผมจะไม่พลาดตกไปอีกรอบหนึ่งเด็ดขาด แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาวางอันนี้ดีกว่าไอ้ที่ป้องกันนะมั้ง แล้วก็วางอีกอันหนึ่งตรงนี้เออโป๊ะเทะ แล้วมันเข้ามาไม่ได้แน่นอน เฮ้ยเดี๋ยวทางนี้มันใหญ่ไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมวางอีกอันหนึ่งแล้วกันนะ วาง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 เอาวางไม่ได้เฉยเลย วางตรงนี้แทนดีกว่าตรงนี้ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยได้ว่ามาดิโป๊ะเชฟพอดีเลย ไม่มีคำว่าเกิน เฮ้ยคราวนี้ก็ถือว่าสบายนะ เพราะว่าผมวางนี่กันไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเดินออกไปข้างนอกดูบรรยากาศดีกว่า โอ้โหซิกมามาโอ้เชี่ยซิกมา พูดคำว่าปลอดภัยไปได้ยังไม่ถึงสองคำสรุปผีซิกมามา เชื่อว่าแต่คงไม่มีตัวอะไรลงมาหรอกมั้ง มันไม่เห็นหรอกมันบอทมันโง่ครับเห็นไหมพอมันเห็นผมมันก็จะกระโดดลงมาข้างล่างใหม่ แล้วก็ตกลงไปข้างล่างใหม่เรื่อยๆมันจะเป็นวงจรอุบาทนะ ยังไงมันก็ไม่ชนะผมหรอกพวกบอทกากๆมันพันเนี้ย อืมเดี๋ยวเดินออกมาโชว์ step มันดีไหมนะโชว์ step ดีไหมเออโชว์แม่งเลยให้คนดูได้รู้ว่าผมกลัวจริงเสียงจริงเก่งของจริงฝีมือไม่เปลี่ยนแปลง ปกติผมเล่นแต่เซิร์ฟเวอร์ของ pro player นะ แต่อันนี้เล่นเซิร์ฟเวอร์ปกติเพราะว่า ลืมกดเปลี่ยนเซิร์ฟ มาสิบอทมาสิพวกบอทผี พวกบอทผี พวกบอทผีมาสิ โอ้โหเชี่ยคราวนี้เดี๋ยวมาได้อยู่นะ ก็คราวนี้ก็คงชนะแต่ผมขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แต่ใครที่แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือถ้าไม่ชอบก็อย่ากดไลค์ดิสดิสไลค์หรือถ้าไม่ชอบก็อย่ากด dislike กันเลยนะงั้นก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะ